สบายดีตอนเช้าเด้ออยู่ซำเหนือเนาะเดือนนี้เดือนสิบอากาศจัดหนาวๆและเด้อเบิ่งแต่น้ำมองเนาะหมอกลงหลายขนาดหนาวมากไปเฮ็ดเวียกแต่เช้าส่งเครื่องเฮ็ดเวียกตอนเช้าหนาว <laughs> เดี๋ยวนี้หกโมงไปสวยพอภัยอยู่รถขึ้นอ่าภูเนาะทุกคนเนาะนี่เนาะพอภัยกำลังขับรถวิโก้คอยาว <laughs> ขับรถวิโก้คอยาวนี่เนาะ <laughs> อ้ายหนาวเฮ้ย <laughs> แต่ว่าอากาศสดชื่นมากน้ำหมอกหมอกหลายมากเลย